บังเอิญ แต่เหมือนมันจะตามหลอกหลอนผมมาอย่างตั้งใจ ผมตัดสินใจโทรหาคุณยายจากหมู่บ้านนั้น ในความหวังว่าคำอธิบายจากเธออาจทำให้ผมเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม โทรศัพท์ดังขึ้นหลายครั้ง จนกระทั่งคุณยายรับสาย ผมแทบจะไม่สามารถควบคุมเสียงสั่นในคำพูดได้ คุณยายครับ ช่วยบอกผมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำฝนและเด็กๆในหมู่บ้านนั้น คุณยายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น มันไม่ใช่แค่การหายไปของเด็กๆ นั่นคือคำสาปที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากการกระทำของคนในอดีต ผมรีบถามต่อทันทีคำสาปแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำฝนและเด็กๆ คุณยายถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเล่าต่อในวันนั้น หลังจากที่น้ำฝนหายไป คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ทั้งเสียงหัว